ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ คลิปนี้ก็มาพ้อกันครับ มาย้ำโค้งสุดท้ายให้ครับพี่น้อง ก่อนหวยออก ก็สิเอาสูตรนี้ครับมาฝาก สูตรเลขคงที่ เด่นคงที่ 6 โตครับ กับเด่นประจำงวด คืองวดนี้มันออกวันที่ 16 ก็เด่นประจำงวดวันที่ 16 ก็คือ 2916030 ก็เป็นเด่น 6 ตัวคือกันครับ แล้วเอามาตัดกัน เลขคงที่ตัวนี้ก็เข้าดีครับ อย่างงวดวังหัน งวดที่ผ่านมาวังหันก็เข้า 06 70 ครับ เด่น <coughs> ประจำงวด งวดวันที่ 16 งวด 16 เดือน 10 ครับ ออก 06 15 06 1 แต่ละสูตรก็เข้าดีครับพี่น้อง ก็เลยสิเอามาฝากพี่น้องจักหน่อย ค่ามันเข้างวดนี้ครับ เพื่อมีโชคมีลาภครับพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรครับ <coughs> ฝากคำเตือนซะก่อนครับ คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ <coughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับพี่น้อง ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งสูตรกันเลยครับ สูตรที่เอามาตัด สูตร เลข คงที่นี่ครับก็คือสูตรนี้ครับ สูตรหลักหน่วยบนครับ เอาหลักหน่วยบนมาตั้ง แล้วก็เดินแต้มลงมาข้างล่าง1แต้มเป็น7บัดนี้ก็6นี่ก็เพิ่มขึ้นเป็น3แต้มก็คือ9ครับเพิ่ม3แต้มก็เป็น9ลด3แต้มก็เป็น3ครับ7ก็คือกันครับ7เพิ่ม3แต้มก็เป็น10เอา0ครับลด3แต้มก็เหลือ4ครับ สูตรนี้ก็เข้าดีครับงวดที่ผ่านมามันก็คือ06 70ครับก็เข้าครับ พี่น้อง คันว่าอยากคิดมากก็พี่น้องก็เอา ตัวนี้ครับจับคู่กันเลยครับ ครับอันนี้ก็ตัด เอาจับส้นกันครับมันส้นกันตัวใดก็วงไว้ครับพี่น้อง กันส้นกันที่0ครับ6ครับ7ครับ เนี่ยครับ ชนกัน3ตัวก็สิ เหลือหน่อยตัวลงมาครับจาก6ตัวก็สิเหลือ3ตัว สูตรนี้ก็คือกันครับ ก็ให้พี่น้องเอา2ตัวนี่2ชุดนี่มาตัดกับชุดเลขประจำงวดนี่ครับ ก็2 2ก็มี2ก็วงไว้ครับ0 1ตัวนี้ก็9 0 1 2ครับ <coughs> ก็สิได้เด่นอยู่4ตัวครับสูตรนี้ก็เด่น4ตัว ตัวนี้ก็มันซ้ำกันครับกับ0 1 2นะครับ ก็สิเหลือ9 0 1 2ครับ เหลือเด่น4ตัว บัดนี้เอา2ชุดนี่จับคู่กันครับ นี่ครับ <coughs> ก็สิเป็น90 96 9 97 0 0 0 0 6 0 7 1 1 6 1 0 1 6 1 7 2ก็จะเป็น20 26 27ครับ นี่ครับมันก็เหลือหน่อยตัวลงมาเลย ต่อไปครับก็เอาสูตรนี้ครับ สูตร หลักหน่วยบนครับคือ6บวก8 6บวก8ได้14เอา4ครับ4เพิ่ม3แต้มเป็น7ครับ7เพิ่ม3แต้มเป็น10เอา0ครับ <coughs> ชุดที่2ก็คือ เอาหลักแสนครับแสนคือ9ก็บวก9คงที่ครับ ก็สิได้ เป็น18เอา8ครับ8เดินทีละแต้มครับเป็น9เป็น0ครับ <coughs> แบบนี้สูตรนี้ ต้องมาตัดสูตรนี้ครับ คือเอาหลัก10บน เอาหลัก10บนครับ หลัก10บน หลัก10บน หลัก10บนบวกกันครับ หลัก10บนคือ0บวก0ครับ ก็ได้0ครับ0ตัวนี้ต้องมาบวกเลขคงที่ครับ คือ3 3 1 2ครับ <coughs> 0บวก3ได้3ครับ3บวก3ครับได้6 6บวก1ได้7ครับ7บวก2ได้9ครับ นี่ครับคือเด่นตัว สูตรที่2ครับ คือเอาหลักหน่วยบน <coughs> บวกกันครับ6บวก6ครับ 6บวก6ได้12เอา2ครับ นี่เอา2ตัวนี้มาบวก3คงที่ครับบวกเลขคงที่นี่ครับ2บวก3ได้5ครับ บัดเอา5ตัวนี้มาบวก3ครับได้8 8ไปบวก1ได้9 9บวก1 9บวก2ได้11เอา1ครับ นี่ครับชุดที่2บัดนี้เอา2ชุดนี้มาตัดชุด2ชุดนี่ครับ3 3บ่มีครับ6บ่มีครับ มี7ครับ มี9ครับ ชุดที่2 5บ่มีครับ มี8ครับ มี9ครับ1บ่มีครับ ก็สิได้เด่นอยู่3ตัวครับ คือ7 8 9เพราะ9มันซ้ำกัน2ตัวครับ7 8 9แล้วนี้เอามาตัดชุดนี้ครับชุด ที่จับคู่ไว้ครับ เริ่มตั้ง8 8บ่มีครับ7 7ก็มี2 7 1 7 0 7 9 7 9ครับ ก็มี90 96ครับ นะครับอันนี้เหลือ6ชุด เหลือ6ชุดครับพี่น้อง แบบนี้ก็เอาสูตรนี้ครับ คือเอาหลักพันครับ เอาหลักพัน หลักพันคือ3บวกหลักร้อยครับคือ1บวกกันครับ3บวก1ได้4ครับ มาในชุดที่2ครับ คือเอาหลัก10บวกหลักหน่วยบนครับ0บวก6ได้6ครับ วันนี้เอา4กับ6นี่บวกกันครับ ก็ได้10เอา0 0นี่เพิ่ม1แต้มเป็น1เพิ่ม1แต้มเป็น2ครับ ก็สิได้เด่นเสาะ3ตัวครับ คือ0 0 1 2 0 1 2 0ก็มี0หยังครับก็มี90ครับ07ครับ1 1ก็มี17ครับ2ก็มี27ครับ เนี่ยครับเหลือ4สุด วันนี้เอาตัวนี้ครับ มาตัดอีกจักหน่อยครับ ตัวนี้เป็นสูตรบนครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นสูตรบน คือเอาหลักแสนครับ หลักแสนบวกกัน หลักแสนคือ9บวก9 9บวก9ได้18เอา8ครับ มันนี้ก็เอาหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างบวกกันคือ0 0บวก0ก็ได้0ครับ บัดนี้เอา8กับ0นี่บวกกันครับ8บวก0ได้8ครับ ก็เดินไปทีละแต้มครับ8 9 0นี่ครับให้มันได้3ตัวครับ8 8บ่มีครับ มี9ครับ มี0ครับ ตัวนี้เป็นสูตรบนครับก็คือสินาสิมาบนขันแม่นมันมาครับขันแม่นมันเดินได้ ก็สิได้90 07แต่พี่น้องเน้นบน กันล่างครับ กลับตัวด้วย นี่ครับ แบบนี้สูตรล่างครับ คือสูตรนี้ เอาหลักแสนครับ เอาหลักแสน คือ9บวกหลักหน่วยบน คือ6บวก หลักสิบล่าง คือ7 9บวก6ได้15 15บวก7ได้12ครับ เอา2 2ตัวนี้เดิน3เทีละแต้มให้ได้3หลักครับคือ2 3 4 นี่ครับงวดนี้ได้2 3 4ก็มาจับชุดนี้ครับ มันก็สิได้ ส้นอยู่ตัวเดียวคือ2 2 7ตัวเดียวครับ นี่ครับ เนี่ยครับ <coughs> ตัวนี้เป็นสูตรล่าง สูตรล่างตัวนี้ก็กำลังเดินครับพี่น้อง ผมสิเฮ็ดให้ยอดมึงจะ2-3 งวดครับ เริ่มตั้งงวดนี้ครับสิย้อนให้มึง นี่ครับเริ่มตั้งงวด ที่มันออก ข้างบนออก03ข้างล่างออก75นี่ครับ ก็เอา9 9บวก3บวก7 9บวก3ได้12ครับ12บวก7ก็เป็น9ครับ9เดินให้แต้มเป็น0เป็น1ครับ นี่ครับ งวดต่อมานี่ครับ มันก็ออก50ครับเข้า0ครับพี่น้อง นี่ครับเข้า0งวดต่อมาครับ หลักแสน คือ4หลักหน่วยคือ9หลัก10ล่างคือ5 4บวก9ได้13ครับ3บวก5ได้8ครับ8ก็เดินทีละแต้มเป็น9เป็น0ครับ เนี่ยครับ งวดนี้มันขึ้นบนครับพี่น้อง เนี่ยครับ 0 0มันขึ้นบน เป็นอย่างผมคือให้กันบนแม่นบ่ครับเนี่ย เพราะว่ามันมาได้ทั้งบนทั้งล่างอะ แบบนี้งวดต่อไปครับ คือเอา6หลักแสน บวกหลักหน่วยบน คือ6บวกหลัก10ล่างคือ1 6บวก6ได้12ครับ2บวก <coughs> 2บวก1ได้3 3 4 5 เหมือนผมจำสูตรผิดบ่ครับ6บวก3 6บวก3 4บวก4 8บวก9 1บวก1ได้2 2บวก6ได้8 8บวก1ได้9 8บวก6ได้14 4บวก9ได้13 3บวก5ได้8 8 9 0งวดนี้บ่เข้าครับพี่น้อง เอาผมไปเบิ่งสูตรใหม่ก่อนครับ สูตรนี้มันสิแม่นสูตรผิด ผมลืมเอาสูตรมานำครับลืมสมมุติสูตรอยู่ อีกหม่องหนึ่ง แต่ว่าสูตรนี้มันเข้าครับสูตรไอ้ ที่ผมเห็นแต่ว่านี่ผมจำผิดมันบ่แม่นสูตรนี้ละมั้ง สูตรนี้ตัดทิมครับ เดี๋ยวผมสิลงให้ใหม่สูตรดินลาง กำลังเดินครับ นะครับสูตรนี้ก็ มาเน้นให้พ่อแม่พี่น้อง เป็นโค้งสุดท้ายครับ คันมันเข้าก็โชคดีนำกันครับ แต่ตามที่เห็นมามันก็เข้า เกือบสุงวดครับพี่น้อง แบบนี้ ก็เอาสูตร เลขล็อก25สูตรครับ มาบนมาล่าง กันลืมครับพี่น้อง นี่ครับสูตรนี้มันเดินดีครับ สูตรนี้เดินดี ไก่พี่น้อง อย่าลืมสูตรนี้พร้อม มันก็ได้เลขใกล้เคียงกันครับ นี่ครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็ 96 ครับพี่น้อง กันนี้ผมมักส่วนตัว กันมันมา 96 เพราะว่านี่มันตัดบ่ได้ครับ 96 96 อีกตัวหนึ่งครับ ฝากไว้ เด่น 25 สุดครับ นะครับ สุดท้ายนี้ครับพี่น้องมีโชคมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ